ไปในการวันนี้ อ๋อในจะพาปู่ไปโรงพยาบาล
โรงพยาบาลตามนัด
แล้วก็ไปส่งกุณซือด้วยนะเนี่ย
และไปส่งเด็ก นิ่งเลยไหมนั่งรถคันนี้นิ่งเลย แปลกแปลกที่
<laughs> นี่มีคนเข้าซอยผิดครับ
จะเข้าบ้านเจ้าของซะละ
<laughs> ครับ เรือ เอากุญแจ ฮัลโหล